เห็นด้านหลังนั่นไหมครับ นั่นคือฆาตกรนะครับผมที่ กำลังก่อการร้ายนะผมนั่นคือตำรวจ ว้าว แล้ววันนี้นะครับ ผมจะมาเล่น map Murder Mystery นะครับ ไปไปเจอ ก่อนรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม เราไปลุยกันเลย นี่เข้ามาใน map เลยนะครับผม ตอนนี้เราเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ หรือว่า Innocent นะครับผม ไป เราจะเล่นเกมนี้ สองสามตาแล้วกันนะครับ เอาสามตาได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันแป๊บเดียวเกิน เออฮะ
ใกล้ๆไอ้กลุ่มสีแดงๆอ่ะพี่ ใกล้ๆกลุ่มสีแดงๆอ่ะพี่ กลุ่มโต อ่ะ
อืมหืม ตอนนี้ครับโอ้เฮ้ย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  เฮ้ย
กินข้าวอยู่พี่
คุ้นๆนะ
ข้าวอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย ว้าวว้าวว้าวอู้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 กากาอู้อู้กา อู้กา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  เรียบร้อยครับผมตายแล้ว โอเคครับ เย้ชนะแล้ว เฮ้ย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  เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะอืม
หาทางหน่อยหาทางหน้า ทำไม นอนอยู่ ป่วยทางกายป่วยทางใจ
เดบาบาแดง แบบนี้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  โซเชียลมีเดียเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย มาครับเราเป็นแล้วผู้บริสุทธิ์ innocent อีกแล้ว
ร้อนพี่ร้อน
ไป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 เราเดินลงเราเดินลง อืมอะไรวะ อะไรอ่ะ อ๋ออ่ะ What the fuck ใครว่าไหนดูชื่อก่อน โอเค โอ้ย ถ้าเดิมไม่เปลี่ยนทำอะไรกันอีกแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้
ให้เขาเช่าเราเมื่อไรเราจะปลูก แล้วเมื่อไรจะไปปลูก เขาปลูกเขาก็ได้ประโยชน์ของเขา เรา พอแก่แล้วเดี๋ยวนี้จะไปปลูก แล้วปลูกอะไร ปลูกแล้วกินเมื่อไหร่อ่ะ เออเขาเช่าแล้วมัน เขาได้เงิน
ก็บทสรุปสุดท้ายเราไม่ได้
ตัวเอง
มาเป็นไรครับเป็นไรอุ้ยนายอำเภอครับผม
ไม่ เอาไว้
เซฟี่ครับผม เอ๊ะไอไอผมเหลืองน่าสงสัยอ๋อ
โอ้ย มีที่ไม่ไม่ทำ
อืม
ไปให้เขาทำ
อุ้ยเฮ้ยนั่น ปั้มเข้าไป ปั้มเข้าไป
โกโก้
โอเคโอเคเดี๋ยว
<laughs> ทำอะไรวะเด็กนี่
ไปกินข้าว
โกโก้แล้วไม่ ไม่ตาย
อีกแล้วอ่ะในคลิปนี้อาจจะแบบเออเออ เฮ้ยผมอาจจะต้องเซ็นเซอร์ไว้นะครับ
โกโก้
เมื่อกี้คือแบบชัดเจนนะครับเคยเห็นนี่น่าจะรู้ดีนะครับผมชาว Roblox เรา
ประเทศไทยนี่
อะไรอ่ะเออ I'm bad
มันปลูกแต่จันทบุรี
โบ
กินข้าวกับแกงจืด แกงจืด
อืมอืมอืม
ตำลึงไหน
ดูส่วนสูงน้องเขาดิ
สี่ ไร่สามสิบไร่
โคตรเตี้ยไอเตี้ยไอเตี้ยไอเตี้ย
ไม่ไม่
นะครับ
ไปซื้อพี่
ผู้บริสุทธิ์ innocent อีกแล้ว เฮ้ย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 
พอลงดินแล้วก็
จะต้มข้าวกินยังไม่ได้
มาครับผมโอ้ยห้องน้ำห้องน้ำ โอ้ย ไอผู้หญิงนี่แบบ
สามเดือนสี่เดือน
อืม
เดือนแรกรดน้ำหน่อย
กดรอยตาม โอเคครับไม่มีพิษไม่มีภัยเนาะ
พอนั้น
อะไรเนี่ย อ๋อ
เบอร์โทรศัพท์
พอเดือนที่สองที่สามไปแล้วก็ ปล่อย เดี๋ยวมันถึงมันเอง
เอ๊ะ โอ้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 
เอาเบอร์โทรศัพท์ โอนพร้อมเพย์พี่
Why? No!
เราจะไปโอน
I'm begging.
อ๋อ
Whoa whoa whoa
ใส่เบอร์
เอ้ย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 
ไปให้เขาทำ
นะผมรู้แล้ว อย่าลงไป Oh my god give me kick เพื่อน
พอทำไม่ได้
นั่นไง
ได้อะไรมีแต่ไปปลูกของ
I'm begging
ไม่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ยังไม่ทันไม่ทันแล้ว
ไหนครับ มีด่านอะไร
เร็วๆนะพี่
ในคลิปอาจจะมีเสียงแทรกนะครับผม อืม ไม่ไปสนใจครับ ไม่ต้องไปสนใจครับผม เมื่อกี้ผมเป่าแมลงวันนะ มันรบกวนนะผม ไอ้นี่มันทำท่าอะไรอ่ะ
ข้าวข้าวนี้โอ้ย เต็มหมดแล้ว
เฮ้ย เมื่อไรด่านจะเริ่มนะครับ เมื่อกี้สองตาแล้วครับผม อันนี้ตาสาม ครับ ตาสุดท้ายครับ ผู้บริสุทธิ์ ที่จริงเมื่อกี้มันก็ผ่านไปสามตา อันนี้ตาที่สี่นะ
ได้ไม่ได้ยินเนาะ
ไม่ได้เร่งเลยพี่ แต่ว่าไม่ได้ยิน ไม่พูดอะไรพี่
เฮ้ย ว้าว เห็นไหม โบ๊ะโบ๊ะ เอิ่ม วับกระโดดข้าเฮือ อืม ไหนดูบ้างสิ เหลือสองคนสุดท้ายอะโอ้ พี่ชายเอ้ย ไอ้หนูมึงตายมึงจบนะ ไม่ไปเก็บปืนล่ะ มึงไปซ่อน ทำไม ซ่อนทำไม โอ้ my god โอ้ my โอ้ my god ไอ้ ไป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  อันนี้ขอเป็นตาสุดท้ายครับผมคลิปมันคลิปมันจะยาวเกิน เฮ้ย เฮ้ย เกมนี้แม่งมีแต่ ผู้หญิงไงจ๊ะ ชายสองหญิงหญิงล้านอ่ะเออ เฮ้ย
ได้บอลเลย ไปไหนแล้ว
อ่ะเอออ่ะเออครับผมเออ วัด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  วัดธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน
เล่นออนไลน์
อุ้ยผู้บริสุทธิ์ innocent รู้แล้ว มันเติมแน่เลยไอ้ผู้หญิงอ่ะอ้าว ว่าใช่ฮะว่าใช่ มันกลัวผมกันทำไมวะ เฮ้ยอะไรวะ
เล่นออนไลน์ตำรวจเป็นยกอ๋อ ตำรวจจับแล้วนี่ว่า หรือว่า โดนหลอกไปเขมรเขมร เขมรเยอะแยะคนไทยเป็นร้อยเข้าไปนั่น
ผมจะทำตัวไม่พิรุธนะครับ เพราะว่าคือผมไม่ได้เป็นด้วยผมโดนยิงผมไม่อยากตายครับผม เหี่ยวเหี่ยว
บ้านนะ เอาเลยตอนนี้เอา
ไป
แกบอกว่า
งาน งานดี
โทรมาคุย นี่แกบอกว่าพี่อะโดนตำรวจจับหรือเปล่า
ไอ้พอตำรวจจับไปแล้ว
โทรแต่เดียวเลยพ่น
เอา ไอ้นี่ไอ้แจ้
นะ
เอาวันดี
ไม่เพิ่งเมื่อกี้เพิ่งคุยกับพี่พร อ่านี่แล้วก็ผมบอกว่านี่ก็อีกคนนึง
โอ้มันไม่สบายแล้ว
อ่าไม่สบาย
ไอ้พรนะ ไอ้แจ้นี่
โคตรชิลเลยด่านนี้
เห็นว่าโดนของ ก็พี่พรไงโดนของก็ทำของ อ๋อ อ่าอ่า
โอ้
สบายดีไหม
สบายสบายไม่เป็นไรหรอก ยังไม่เป็นไร อ่า เออมันก็ คนเราจะเป็น อะไรนักหนามัน
ใครเป็นวะ รอนานจัง ไหนอะ เฮ้ย what โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ บายบาย บายบายนะครับฟู หลักน้ำ